สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องจริงผ่านจอ สามร้อยหกสิบ องศา Real X ครับ เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมามีข่าวข่าวหนึ่ง ซึ่งถ้าใครได้อ่านแล้วก็คงจะต้องรู้สึกช็อกไปชั่วขณะเหมือนผมแน่ๆ ว่าโลกของเราเดี๋ยวนี้กำลังจะเข้าสู่กลียุคอย่างที่หลายคนในอดีตพูดเอาไว้จริงหรือ ชายวัย สามสิบหก ปีคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นทั้งนักร้องนำและมือเบสของวงร็อกแนว Black Metal ได้ถูกชายคนหนึ่งซึ่งอ้างว่าเป็นแฟนเพลงกระหน่ำแทงด้วยมีดอย่างไม่ยั้งมือจนกระทั่งเขาเสียชีวิตคาบ้านพักของตัวเอง แต่ฆาตกรกลับไม่รู้สึกรู้สาอะไรกับการฆ่าในครั้งนี้ แถมยังนำเอาเรื่องราวทั้งหมดมาเล่าผ่าน Facebook ของเขาอย่างละเอียด ซึ่งสาเหตุที่เขาทำไปก็เพื่อบูชาลัทธิซาตานครับ
นำเสนอเรื่องจริงโดยน้ำดื่มรีเจนซี่ ผลิตภัณฑ์น้ำมันหล่อลื่นปตท บ้านโดยลลิน พร็อพเพอร์ตี้ นายประการหานพันธ์บุษกรหรือสันหนุ่มวัย ยี่สิบหก ปีที่ชอบเก็บตัวเงียบฟังเพลงในแนวที่เขาชื่นชอบและมักออกไปสังสรรค์กับเพื่อนเฉพาะกลุ่มที่มีแนวคิดเหมือนกันนั่นคือ กลุ่มที่มีความเชื่อเรื่องลัทธิซาตานและบทเพลงแห่งด้านมืด นี่ไม่ใช่เพียงแค่กระแสแฟชั่นและไม่ใช่เรื่องล้อเล่นอีกต่อไป ลัทธิซาตานเป็นเรื่องราวจริงจังในประเทศไทยหลังเกิดคดีสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้น จากฝีมือของเขา
ประมาณเดือนเศษๆ นะฮะได้มีเหตุการณ์คดีฆ่าซึ่งเป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชนนะครับ ซึ่งเป็นการถกเถียงกันอีกคนหนึ่งก็เชื่อถือในลัทธิซาตานนะครับ แล้วก็มีการฆ่ากันแทงถึง สามสิบ แผลนะครับ ซึ่งตอนนี้ทางสน.สายไหมนะครับต้องขอบคุณนะครับ หลายๆคนซึ่งเรื่องนี้ท่านรองทิติราชได้ลงไปกดดัน นะครับควบคุมการสืบสวนจนสามารถที่ว่าทราบตัวคนร้าย แล้วก็ขออนุมัติหมายจับไว้ตั้งแต่วันที่ สิบ มกราคม
รับไปเลยทำอะไรคืนนั้นน่ะ พูดไปเลย
แล้ววันเกิดเหตุเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเราพอเล่าได้ไหมคะทำไมถึง
ได้ครับผม คร่าวๆเลยก็คือโต้เถียงประเด็นเรื่องลัทธิครับทั้งทั้งที่ตอนแรกก็นั่งกินคือตอนแรกผมจะกลับแล้วตอนประมาณสี่โมงเย็นแต่ว่านายสามองค์หรือคุณคุณรันเขาชวนผมกินเบียร์โอเคผมก็โอเคกินก็เปลี่ยนเรื่องคุยมาคุยกันประเด็นเรื่องของลัทธิซาตานกันก็มีการขัดแย้งกัน ขัดแย้งกันก็เถียงกันค่อนข้างแรงครับพอโต้เถียงกันได้อีกสักพักหนึ่ง คุณรันก็ชวนผมเข้าไปนั่งในบ้าน บอกว่า เข้าไปนั่งคุยกันในบ้านอีกสักสิบยี่สิบนาทีไหม แล้วช่วงจังหวะนั้นนะตอนช่วงที่เข้าห้องน้ำผมก็ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กโอเคผมก็ไม่ได้เอะใจอะไร หลังจากนั้นคุณรันก็เข้ามานั่งคุยประเด็นเรื่องนี้กันต่อกับผมแล้วก็เถียงกันรุนแรงเลยทีนี้ จนสุดท้ายคุณรันใช้มือขวาควักมีด ทำครัว
โกหก ผัวตายในซอก ผัวที่ตายอย่างในรูปนะเว้ยเป็นคนลากออกมานะเว้ย ผัวอยู่ในซอกนะ
ไม่ใช่ใช่แฟนแฟนของพี่นั่งตรงโซฟาตรงนั้นในซอก
ถามว่ารู้จักไหมแค่คนรู้จักนะคะไม่ใช่เพื่อน เพราะว่าเมื่อเมื่อสามปีที่แล้วเนี่ย เคยเขาเคยมาบ้านครั้งหนึ่ง เกือบสามปีใช่ประมาณสามปีนะเขาเคยมาบ้านครั้งหนึ่งก็คือมาเคลียร์กับพี่รัน ในเรื่องในเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องลัทธิเนี่ย ที่อุ้มรู้มาก็คือ เหมือนเขาอะไปดึงรูปอุ้มกับแฟนเนี่ยแต่งงานตอนแต่งงานกันนะคะ ในไฮไฟ ในไฮไฟไปดึงรูปในไฮไฟมาแล้วก็เหมือนมามาว่า มาว่าว่าซาตาน อะไรวะ เหมือนด่าเรื่องครอบครัวเราไปว่าอย่างเงี้ยแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเหมือนแฟนเขาก็ไม่พอใจว่า เออมึงมีสิทธิ์อะไรมาว่าครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยของเขามันก็เลยเป็นประเด็นตรงนั้นนะคะแล้วก็เหมือนเรียกมาเคลียร์ที่บ้าน
Fucking attack. Four. Destroy. Fucking Stinker.
Muslim. Do you want to destroy fucking
Black Metal เป็นแนวดนตรีที่มีเนื้อหาไปในทางเทิดทูนซาตานและความรุนแรง คุณรันผู้เสียชีวิตได้ศึกษาและเล่นดนตรีแนวนี้เป็นอาชีพมานานกว่า สิบ ปีแล้ว แม้ในประเทศไทยจะมีกลุ่มไม่กี่คนที่ชื่นชอบเพลงแนวนี้ แต่วงของคุณรันและเพื่อนๆก็จัดได้ว่า มีชื่อเสียงระดับหนึ่งในต่างประเทศ ผู้ที่เล่นดนตรีแนวนี้ส่วนใหญ่มักจะต้องศึกษาวิธีคิดของลัทธิซาตาน และปฏิบัติตนให้เหมือนกับลัทธินี้เป็นศาสนาหนึ่งของตน แต่โลกความเป็นจริง ทำให้เห็นอีกด้านหนึ่งของคุณรันแตกต่างจากบนเวที เขามีครอบครัว มีลูกเมียต้องดูแล และมีชีวิตไม่ต่างจากหัวหน้าครอบครัวที่ดีคนอื่นๆ แต่ความเป็นปกติชนของคุณรันที่ขัดแย้งกับแนวคิดของซาตาน สร้างความผิดหวังให้กับอดีตแฟนเพลงอย่างสันมาก และเขาเชื่อว่าซาตานคงไม่พอใจแน่ๆที่คุณรันไม่ได้คิดเหมือนกับเขา แม้จะมีการโต้เถียงเรื่องลัทธิไปเมื่อสามปีก่อนจะจบลงด้วยความไม่มีปัญหา แต่หลังจากนั้นสันก็เลิกติดตามวงของคุณรัน และเพิ่มความสนใจเกี่ยวกับลัทธิซาตานมากขึ้นด้วยการหาเอกสารต่างๆมาศึกษารวมถึงลงมือปฏิบัติตามวิถีของลัทธิอย่างเคร่งครัด ส่วนคุณรันก็ดำเนินชีวิตนักดนตรีไปตามปกติจนไม่มีใครคิดเลยว่าการเจอกันที่บ้านในรอบสามปีของคนทั้งคู่จะกลายเป็นข่าวดังไปทั่วโลกในเวลาต่อมา
เขามาตั้งแต่บ่ายค่ะวันที่เก้า มาประมาณน่าจะ สามสี่ โมงเย็นราวๆนั้นแต่ก็คือยังไม่มีอะไรผิดปกติแค่แค่ทำตัวลุกลี้ลุกลนเฉยๆแต่เราเนี่ย ด้วยด้วยเรื่องส่วนตัวแล้วเรากับเขาไม่ได้สนิทกันมาก ส่วนมากจะเจอกันที่คอนเสิร์ตเท่านั้นไม่เคยมาวุ่นวายที่บ้านก็เลยไม่รู้นิสัยลึกๆเขาว่าเขาเป็นคนยังไงนึกว่าเอ่อปกนึกว่าบุคลิกเขาเป็นคนเร็วๆพูดอะไรเร็วๆวันนั้นเขามาเขาผิดปกติตรงที่ว่าเขาทำอะไรเขาจะโลกๆแต่เราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สนใจใช่แล้วก็คงคิดว่าเออเขาเหนื่อยเขาอะไรอะไรอย่างเงี้ย เขาเหมือนว่าเขาอยากมาตั้งแต่วันที่แปดแต่เรารับโทรศัพท์เขาอะประมาณตอนสี่ทุ่มเราบอกว่าปิดบ้านนอนกันหมดแล้วถ้าเป็นวันธรรมดาบ้านเรามีกฎเหล็กจะไม่รับแขกเพราะว่าเด็กต้องไปโรงเรียน แล้วเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้แล้วนะเขาจะเข้าบ้านเขาจะเอางานมาให้ทำงานด่วนก็บอกว่า พี่ยังไม่รับเอางี้เดี๋ยวค่อยเจอกันเพราะว่าพี่รันก็หลับแล้วพี่ก็หลับไปแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปทำงานแต่ตีสี่ตีห้า เขาก็ตัดสายไปจนวันที่เกิดเหตุก็คือมาเลยไม่ได้นัด ประมาณ สามถึงสี่ โมงเนี่ยค่ะ แล้วก็มาถึงก็เอาเสื้อหนังมาสามตัว ปกติอุ้มรับงาน paint นะคะ งาน handmade เขาเอาเสื้อหนังมาสามตัวแล้วก็บอกว่าเนี่ย เอาแบบมาแผ่นหนึ่งเป็นรูปซาตานกำลังบูชายัญแล้วก็หยิบน้ำให้เขากิน ลิตรจุดห้าขวดใหญ่ กระดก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 เกือบหมดนะคะ
จากคำบอกเล่าของภรรยาและพยานระบุว่าวันนั้นสันเข้ามาหาคุณรันถึงที่บ้านด้วยท่าทีลุกลี้ลุกลน และก็เป็นเรื่องเดิมที่คนทั้งคู่ยังคงโต้แย้งโต้เถียงกัน นั่นคือความเชื่อเรื่องซาตานในขณะที่คุณรันไม่เชื่ออะไรเลยทั้งเรื่องผีเรื่องเทพเทวดาหรือภูตจากนรกแต่สันเชื่ออย่างสุดโต่งว่าทุกอย่างมีอยู่จริงโดยเฉพาะองค์ซาตานที่เขาศรัทธาสูงสุดและใครมาลบหลู่ก็ไม่ได้ด้วย คืนวันที่เก้ามกราคมที่ผ่านมาบทสนทนาจบลงพร้อมกับการลงมือฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมของสัน
ลูกก็เหมือนแบบเคิมๆแต่ก็เหมือนสะอึกสะอื้นนะคะแม่หนูอยากลงไปหาป๊าป๊าหนูคิดถึงป๊าป๊าบอกไม่ลงแล้วลูกเนี่ยป๊าป๊ากำลังจะขึ้นมา เขาก็เหมือนเคิมๆเราก็ตบตูด หลังจากนั้นประมาณไม่ประมาณสิบนาทีประมาณนั้นนะคะ เราหลับตาด้วยความที่กล่อมลูกแล้วเราหลับตาเราเห็นเลือดอะไรไม่รู้ค่ะมันอยู่ในบ้าน ในในในความไม่ใช่ฝันนะคะแต่คือเหมือนเราหลับตาไปแล้วเราแบบจินตนาการขึ้นมาเองอะค่ะ อืม เราก็เลยแบบ แตะลูกอ่ะลูกหลับแล้วแล้วก็เลยเดินลงมาเดินลงมาแบบ ชิลชิลอะค่ะ ก็เห็นเลือดอย่างที่เห็นนะคะ
หลังก่อเหตุแทงเหยื่อด้วยมีดที่ลำคอกว่าสามสิบแผลสันก็หนีออกมา เขาลอยนวลไปได้เจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานกันอย่างหนักเพราะคดีที่เกิดขึ้นถือเป็นเรื่องใหม่แต่จากการสืบพยานก็ไม่พบพิรุธใดๆนอกจากข้อมูลจาก เฟซบุ๊ก ของสันที่ระบายความในใจและเกลียดชังคนที่เห็นต่างจากศาสดาของเขา เหยื่อและฆาตกรจึงมีความขัดแย้งกันเพียงเรื่องนี้เรื่องเดียวเท่านั้น สันยังคงหลบหนีเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่นานเกือบอาทิตย์ และคดีฆาตกรรมโหดนี้ ก็เริ่มเงียบไป จนเมื่อถึงวันฌาปนกิจศพของคุณรัน คือ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาเรื่องนี้กลับสร้างความสั่นประสาทให้กับสังคมอีกครั้งเมื่อมีข้อความลึกลับโพสต์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ของสันแพร่กระจายไปในโลกออนไลน์ข้อความนั้นบรรยายถึงเหตุการณ์และฉากการฆาตกรรมไว้ตรงกับปากคำของพยานหลายคน และยังมีการระบุอีกว่าเขาจะฆ่าตัวตายตามวิถีของซาตาน เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเร่งทำงานหนักอีกครั้งเพราะในตอนนั้นสันเป็นบุคคลอันตราย
หลังเกิดเหตุเนี่ยเราก็ ติดตามตลอดนะติดตาม เพราะผู้บังคับบัญชาเนี่ยสั่งเพราะคดีนี้เป็นคดีอุกฉกรรจ์ สะเทือนขวัญแล้วก็เป็นที่สนใจของประชาชน นะครับเนื่องจาก ผู้ต้องหาเนี่ยไปโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ด้วย นะครับ เกรงว่าจะเป็นฆาตกรรมฆาตกรต่อเนื่อง นะครับแล้วก็ไปเราก็ไปตาม จุดที่ต้องใส่ว่าเขาผู้ต้องหาเนี่ยจะหลบซ่อนตัวอยู่ก็ไปทุกที่พร้อมทั้งไปที่บ้านไปกดดันที่บ้านเอาตำรวจไปเฝ้า แต่ละที่แต่ละจุด ที่สงสัยว่าจะไป นะครับ ซึ่งผู้ต้องหาเนี่ยก็ เขาเป็นคนชอบหนังสือแนวสืบสวนสอบสวน ของตำรวจรู้วิธีการตำรวจต่างๆเขาก็พยายามไม่นอนพักตาม ที่พักชั่วคราวตามโรงแรมต่างๆเขาจะไม่เข้านอนเขาจะใช้ขับรถไปตามที่ต่างๆแล้วจอดรถซุ่มนอนนอนในรถทุกวัน
เขาเป็นคนเงียบๆครับ แต่ไม่ถึงขนาดว่าแบบจะเงียบแบบว่าไม่พูดอะไรเลยอ่ะ ก็เขาก็ไม่ใช่คนโวยวายกระตกกระตากเขาก็อยู่กับพวกผมอ่ะ
มันก็ฟังเพลงอะไร
ก็ฟังเพลงอะไรปกติ ก็แต่เขาทำงานอยู่ที่บ้านครับเขาทำงาน forex เป็นการไออัตราแลกเปลี่ยนเก็งกำไรครับ
อืม
ก็เขาก็คงปั้นเงินอยู่บ้านเพราะว่าเหมือนที่บ้านเขามีปัญหา เพราะว่าพ่อเขาก็ไม่สบายป่วยเขาก็ต้องอยู่เลี้ยงดูบ้านบ้าง ปั้นเงิน
แล้วตอนตอนเกิดเหตุอะพอพอเราได้ข่าวว่ามีการตายของนักร้องวงวงเนี้ย เราคิด
ตกใจครับ ตกใจว่าแบบเฮ้ย ไอ้สันทำทำไมวะอะไรเงี้ย และใช่สันหรือเปล่าครับ แต่พอดีคนมีรุ่นพี่ผมโทรมาเขาอยู่ในเหตุการณ์พอดีเขาเชื่อว่าเป็นสันจริงก็คงต้องเป็นสันแล้วล่ะครับ
ผ่านไปกว่าหนึ่งเดือน สันก็กลับบ้าน และมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ สร้างความโล่งอกให้กับครอบครัวของเหยื่อเป็นอย่างมาก เขาให้การยอมรับเรื่องฆาตกรรม แต่ปฏิเสธถึงข้อความลึกลับใน เฟซบุ๊ก ที่โพสต์ในชื่อของเขา จากการสอบถามข้อมูลส่วนตัว สันเป็นคนที่จริงจังกับทุกเรื่อง เขามักจดจ่อหาข้อมูลในสิ่งที่เขาสนใจเสมอ ในส่วนครอบครัวและเพื่อนๆที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มลัทธิเดียวกัน มักมองว่าอีกไม่นานสันก็คงเลิกเชื่อเรื่องเหล่านี้ และหันมาใช้ชีวิตปกติ แต่จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจบอกได้ว่าเขาจริงจังจนเกินกว่าจะถอนตัวจากขุมนรกของซาตานที่เขารักได้
ตัวพี่รันเองเขาเขาเชื่ออะไรแค่ไหนแล้วตัวสันเองเขาเชื่ออะไรแค่ไหนมันเลยต้องเกิดการขัดแย้ง
อย่างตัวพี่รันเองเขา เป็นพวก ที่เรียกได้ว่าซาตาน ideology หรือเป็น I am my own Satan คือสำหรับดนตรี Black Metal มันก็จะมีกลุ่มนี้คือเป็นกลุ่มที่เรียกว่าแบบว่าไม่เชื่อว่าพระเจ้ามีจริงและก็ไม่เชื่อว่าซาตานมีจริง คือตัวของเขาเองนี่แหละคือปีศาจที่แท้จริงคือความชั่วร้ายที่แท้จริง ซึ่งจะมีเยอะในเอเชียที่จะเป็นอย่างนี้ส่วนสันเป็น realistic ครับ ก็คือเชื่อว่าซาตานมีจริง เวทมนต์โหราศาสตร์ดาราศาสตร์มีจริงหมด
อืมอย่างนี้ก็เป็นไปได้ว่าเขาเถียงกันว่าจริงไม่จริงอะไรยังไง
ครับมีสิทธิ์ครับ
และอารมณ์มันเราเคยไปเถียงกับเพื่อนคนอื่นที่ไม่ใช่กลุ่มนี้ไหม
ไม่มีครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดเขาพูดเรื่องนี้มาผมก็จะไม่พูดด้วย
อืม อืมคือเราก็เราก็รู้อยู่
ก็คงเปลี่ยนเรื่องบอกเปลี่ยนเรื่องดีกว่าอย่าคุยกันเลย ครับ
มันมีการวิพากษ์วิจารณ์ไหมในกลุ่มเพื่อนเราหมายถึงว่ากลุ่มที่ไม่ใช่ฟังเพลงหรือไม่ใช่แนวนะ
ก็มีครับมีมีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าแบบเออ สันทำไม่ถูกนะอย่างนี้ แล้วก็ บางคนก็ คิดว่าสัน บ้าก็มี
แล้วเราคิดว่าสันบ้า
ไม่บ้าหรอกครับ คนทุกคนมันฆ่าคนได้อยู่แล้วครับ
อืม
ไม่ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นสันแล้วครับ
ทุกวันนี้สังคมของเราน่ากลัวตรงที่เรามองไม่ออกว่าใครดีใครเลวภาพที่ปรุงแต่งเบื้องหน้าหลายครั้งขัดกับความจริงภายในใจคุณรันร้องเพลงปีศาจแต่งตัวน่ากลัวแต่เขาเป็นหัวหน้าครอบครัวที่น่ารักของภรรยาและลูกๆส่วนสันหนุ่มนักการเงินสะอาดสะอ้านแต่ภายในใจดันมีปีศาจร้ายสิงอยู่เรื่องนี้ทำให้เราได้เห็นเหมือนกันนะครับว่าซาตานมาอยู่กับคุณได้ทุกคน หากคุณปล่อยให้จิตใจอ่อนแอไม่อดทนยอมรับกับการอยู่ร่วมกันในสังคมเหมือนกับสันที่สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องไปเจอกับเพื่อนซาตานอีกหลายคนในคุกครับ
คืออยากให้เขามาสารภาพอยากให้เขามามอบตัวอยากให้เขาแล้วเราจะอโหสิกรรมทุกอย่างปล่อยให้เป็นเรื่องของตำรวจกับทางศาลอะไรเงี้ยแต่พอวันที่จับได้เขา เขาพูดแบบ ไม่ไม่ใช่อ่ะเออทีนี้ทำให้เรารู้สึก ยังจะเอาอะไรอีกอ่ะในเมื่อสิ่งที่ต้องการซาตานอยากให้มาเอาไม่ใช่เหรอก็ได้ไปแล้วไง แล้วตอนนี้จะมาสู้อะไรกันอีกอ่ะ อืมตอนนี้เขาก็สู้สู้ประกันตัว
คือตัวเขาเองก็สู้คดีอยู่เหมือนกัน
ค่ะเขาไม่ยอมรับว่าเขา เขาไม่ได้ยอมรับว่าเขาทำเขาใน เฟซบุ๊ก เขาบอกว่าเขาไม่ใช่เขา
การประกันตัวเป็นอำนาจของศาลนะศาลศาลเขาท่านใช้ดุลพินิจเอง ไม่ใช่ประกันนะครับซึ่งพนักงานสอบสวนนี่ก็คงค้านประกันธรรมดา เพราะว่ามันเป็นคดีที่สะเทือนขวัญเป็นที่สนใจประชาชนแล้วก็มันมี อาจจะ ไปเป็นฆาตกรต่อเนื่องก็อาจจะ ค้านไปแต่ศาลเนี่ยก็อยู่ดุลพินิจของศาลอยู่ดีว่าศาลจะให้ไม่ให้
ทางรายการก็ต้องขอแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ ทุกวันนี้พวกเขายังคงหวาดผวากับพฤติกรรมอันโหดเหี้ยมของฆาตกรรายนี้ ซึ่งกำลังอยู่ในระหว่างฝากขังเพื่อรอคำตัดสินของศาลต่อไป คดีนี้ถือว่าเป็นคดีตัวอย่างนะครับ เพราะว่าไม่เคยเกิดขึ้นในบ้านเรามาก่อน ซึ่งก็น่าจะเป็นกรณีศึกษาสำหรับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุสะเทือนขวัญแบบนี้ขึ้นอีกต่อไปครับ